โอ้โหนะครับ ได้มาแล้วนะครับผมชายชลนะครับผม เรามาดูกันเนาะก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับหน้าตาที่เอาน้องออกจากตะกร้านะครับผม อาการหลักๆเลยก็อ่อนเพลียจากการเดินทางไกลนะครับผมค่อนข้างจะเฉานะน้องไม่ได้สดชื่นนะครับ ส่วนการห่อการจัดส่งมาก็ใช้เวลาหน่อยที่ทำให้น้องมีอาการแบบนี้นะครับผมทางร้านนะครับห่อมาอย่างดีนะครับอ้อแอดมินลืมแจ้งไปเดี๋ยวแอดมินจะขึ้น ชื่อ ไว้ให้นะครับว่าแอดมินได้มาจากไหนนะครับผมแล้วก็การจัดส่งการห่อมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมนี่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าผมจะเอาน้องออกมาจาก การห่อแพ็กเกจยังไงนะครับ ขั้นตอนการเอาออกนี้ก็ ผมได้อัดวิดีโอไว้แล้วก็อธิบายไว้แบบนี้เลยนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวเนาะก็ค่อยๆนะครับ ผมมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็เห็นไหมดูแม่ค้าเอาลวดมัดไว้เพื่อที่จะพยุงก้านไม่ให้น้องโอนเอ็นนะครับผมระหว่างการจัดส่งนั่นเองนะครับ ส่วนทิชชู่นี้ก็ค่อยๆเอาออกนะครับ ไม่แนะนำให้ดึงพรวดออกเลยนะครับ เพราะว่า ก้านน้องจะหักนะครับ ส่วน หลายๆคนก็คงสงสัยว่าทำไม หลายๆร้านนะครับ มักเอาสกอตเทปมาปิดกระถางแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเพื่อที่จะกักเก็บความชื้นของดินนะครับผมเพราะว่ามันเกิดจากระยะเวลาในการจัดส่งนะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลาวัน 2 วันหรือ 3 วันเป็นต้นไปเป็นขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ แม่ค้าใส่ใจอีกอย่างหนึ่งก็คือบางร้านอาจจะ ใส่เป็นกระดาษนะครับ หรือว่าบางร้านก็ใส่เป็นทิชชู่มาให้เรานะครับ ต่อมานะครับผมจะพาเอาน้องออกจากกระถางเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้กระถางใหม่นะครับ กระถางสำหรับวันนี้นะครับผมใช้เป็นกระถางขนาด 4 นิ้วเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ดินนะครับ ผมใช้เป็นดินร่วนผสมใบก้ามปูหมักมาแล้วนะครับ เรามาเริ่มย้ายกันเลยนะครับผมก็ใส่ดินไปก้นกระถาง 1 กำมือก่อนนะครับ 2 กำมือตรงกลางนะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับผมก็จะเอาน้องเราเนี่ยแหละชายชลผู้อ่อนเฉาเนี่ยนะครับ ไว้ตรงกลางเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำยังไงเราเอาดินนะครับ มากลบในส่วนที่เหลือลงไปนะครับปิดให้หมดเลยนะครับผม ปิดลงไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีเทคนิคที่จะฟื้นสภาพให้น้องกลับมาสดชื่นภายใน 1 วันเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราใส่ดินเรียบร้อยย้ายกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ จะหน้าตาประมาณนี้น้องก็ยังไม่สดชื่นนะครับ เรารดน้ำลงไปนิดหน่อยพอนะครับผมส่วนอันนี้นะครับเป็น ที่รองกระถางนะครับ DIY นั่นเองนะครับผมสำหรับขนาดที่เราหาไม่ได้นะครับ ให้เราแนะนำหาเป็นขนาดนี้ก็ได้นะครับ ผมมาทดแทนนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วก็เอากระถางลงไปแช่ ส่วนตู้อบนะครับผมอนุบาลเลยผมใช้ถุงขนาด 20 คูณ 30 นะครับผมเราออกมา 1 ถุงนะครับ แล้วเราก็หยิบกระถางที่เราย้ายเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปในถุงแบบนี้เลยนะครับผม งบครั้งนี้นะครับ ผมใช้งบประมาณซื้อถุงชุดนี้ 40 บาทเอง แล้วก็ใช้ได้เยอะมากหลายรอบเลยนะครับผม แล้วเราก็เป่าลมเข้าไปนิดหน่อยให้พองตัวนะครับ แล้วก็เอาหนังยางรัดตรงปลายถุงไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ลมออกนะครับ นี่หน้าตาการอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะยกไปตั้งไว้ในที่ หลบแดดหน่อยนะครับ ผมให้แดดส่องถึงนิดหน่อยนะครับ เราก็อบไว้อย่างเงี้ยนะครับ วิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีโรงเรือนนะครับผมแล้วก็ประหยัดงบเราได้อีกนะครับผม เราก็ตั้งหลบแดดไว้อย่างนี้เลยนะครับผมเรามาดูนะครับหลังจากผ่านไป 1 วันนะครับ น้องก็จะสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ ก้านใบชูขึ้นปกติเลยเห็นไหมนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ วิธีนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คราวหน้านะครับผมจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากนะครับผมบ๊ายบาย